ครับ พบกับผมนะครับช่อง BaiJak Channel นะครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมนะครับมารับชมนะครับ ถังเก็บน้ำครับหรือว่าแท้งเก็บน้ำนั่นเองนะฮะ ทีนี้ ผมจะมาให้ดูครับว่า เขาเชื่อมกันยังไงนะฮะและเขาใช้วิธีไหนในการยกเหล็กขึ้นไปเชื่อมนะครับ โอเคครับมาดูกันเลยครับแรกนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สำคัญไหมยังไงครับตัวนี้สำคัญนะครับเวลายกเหล็กขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ เขาจะทำร่องไว้แล้วครับล็อกไว้เลยครับ พอเหล็กแผ่นเหล็ก ยกมาใช่ไหมครับ เสียบ ปั๊บมันจะได้ โซนพอดีเลยครับมันจะได้พอดีนะครับ มันจะเป็นเครื่องที่ทุ่นแรงได้อย่างมากแต่เพราะฉะนั้นเขาก็จะ mark arc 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 ไว้นะฮะ ตามนี้นะครับ นี่เขาจะทำ taper นะเห็น taper ไหม taper เวลาเชื่อมเขาจะเชื่อมลงมาอย่างเงี้ยครับ บางคนก็เชื่อมขึ้นครับ แล้วแต่นะครับว่าคนจะเชื่อมแบบไหน แต่ส่วนมากเขาจะเชื่อมลงมาครับ มันจะไม่ค่อยย้อยนะฮะ นั่นคืออุปกรณ์นะครับสำหรับยกเหล็กครับมันจะเป็นลอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยกเหล็กขึ้นมาแล้ว หมุนลอกขึ้นไปแล้วก็ ยกเหล็กมาวางตามที่เรา ได้ทำ mark ไว้แล้วนะครับหรือว่าเราทำขาไว้แล้ว สำหรับล็อกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแทงเก็บน้ำนะครับที่ยังไม่เสร็จอันนู้น เก็บยอดแล้วครับ นู่นคือทางนู้นคือเสร็จแล้ว นี่คือแผ่นเหล็กนะครับเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อนำมา ประกอบนะครับตามโครงสร้างที่เขาได้วางแบบไว้มาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ก็จะเป็นรอยเชื่อมนะฮะ จากรอยนี้ก็น่าจะเป็นการ เชื่อมจากด้านล่างขึ้นไปครับ สังเกตไหมฮะ นี่จะเป็นการเชื่อมจากด้านล่างขึ้นไป ตัวนี้เป็นกระดูกนะฮะ กระดูกล็อกไว้ไม่ให้ สองแผ่นนี้แตกครับเวลาเขาเชื่อมนะ จะสังเกตจะมีทุกแผ่นเลยนะ จะมีล็อกไว้แบบ ไม่ให้ชิ้นงานสองชิ้นนี้แยกสองชิ้นนี้แยกออกจากกันนะ ตัวนี้จะเป็นงานโปรเจกต์กันนะฮะ จะมีความใช้ฝีมืออย่างเยอะมาก มาดูลอง taper นะครับ ก็จะพามาชมนะฮะ ในส่วนที่ ทาสีรองพื้นแล้วเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอน ทาสีนะฮะ ด้านบนนั่นก็จะเป็น ตรงนู้นก็จะเป็นใบ รู้สึกจะเป็นท่อน้ำนะ ครับ ในทักษะการเชื่อมต้องสูงนะฮะ
ที่บอกว่าทักษะสูงนี่คือต้องเชื่อมที่สูงครับ สูงมากๆ
พี่ทุกท่านนะครับคงจะได้ศึกษากันมาบ้างแล้วนะฮะ ว่าเขาเชื่อมกันแบบไหนนะฮะ และส่วนคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าเขาเชื่อมกันแบบไหนลองหาศึกษาคลิปดูได้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ BaiJak channel ครับ ขอบคุณมากครับ